สวัสดีครับ อ่า เราก็มาดูทริคในการทำน้องโตโตโร่ตัวโตๆนะครับ แกนผมใช้ฟอยล์นะครับ เพื่อลดน้ำหนัก จากนั้นก็ห่อฟองดองนะครับ คลึงเป็นรูปร่างน้องโตโตโร่คร่าวๆนะครับผม จากนั้นก็เติมส่วนประกอบต่างๆนะครับ อ่า ตัวนี้เสียบไม้สำหรับใส่หูนะครับ แล้วก็เติมสีดำเป็นตาจมูกนะครับ โอเค หนวดตัวนี้เราอยากให้ดูธรรมชาตินะครับ เราจะเจาะรูนะครับ เสร็จแล้วก็ทากาวไปในรูนะครับ แล้วก็ปั้นฟองดองนะครับ เป็นเส้นยาวๆนะครับ เสียบเข้าไปในรู แต่ว่าเราจะไม่เสียบเปล่านะครับ เราควรติดไว้ข้างๆขอบรูด้วยนะครับ เพื่อให้ดูให้มันแข็งแรงนะครับผม มันก็จะได้หนวดที่ดูธรรมชาตินะครับ ดูแบบว่าเออ ยื่นออกมาจากหน้านะครับ อ่า ส่วนรอยต่อนะครับ จะเห็นว่ารอยต่อจะดูสนิทนะครับ ผมก็จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ถูนิดนึงนะครับ พอถูให้มันเริ่มติด จากนั้นก็เอาพู่กันนะครับ พู่กันน้ำนะครับ ค่อยๆทานะครับ ให้ฟองดองเริ่มละลาย พอมันละลายนะครับ รอยต่อมันก็จะดูสนิท แล้วก็เชื่อมดูเอ่อเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวนะครับ โอเค ก็ทาตรงรอยต่อต่างๆนะครับ อ่า ยังมีทริคอีกนะครับ อยากให้น้องดูมีธรรมดูธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ผมก็ใช้ corn syrup ผสมกับวอดก้านะครับ ทาเคลือบเงาบริเวณตาจมูกนะครับ แล้วก็เล็บของน้อง แค่นี้ก็เป็นโตโตโร่ตัวอ้วนน่ารักแล้วนะครับสวัสดีครับ